สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC ของน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ค่ะมื้อนี้สาวน้อยอีสานคาบข่าวนะคะกสิมาเว้าถึงน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์อีกเช่นเคยค่ะ ต้องบอกก่อนว่าสำหรับน้องฮักแพงในช่วงนี้นะคะ ก็เอิ้นได้ว่าจากวันแรกจนถึงวันนี้น้องเนี่ยเปลี่ยนไปหลายอีหลีในเรื่องด้านพัฒนาการและกับความปังของน้อง จากเด็กบ้านๆคนหนึ่งจากเด็กที่เรียกได้ว่าเด็กเก็บขยะเลยก็ว่าได้เด็กเก็บของเก่าขาย หรือว่าเป็นเด็กที่ฐานะทางบ้านไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้กลับได้มาลัยคืนละ 2-3 หมื่นก็ยังมีเลยทุกคนเพราะว่าเนี่ยจังเมื่อคืนนี่ค่ะพี่น้องสำหรับน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์กะได้เอามาโพสต์อีกเช่นเคยค่ะ เป็นโพสต์นี้เนาะบ้านฮักน้องฮักแพงกำลังใจไลฟ์สดแล้วก็หมามีนี่คือเดี๋ยวเอาให้ดูใกล้ๆนะคะ พี่น้อง เนี่ยนี่เมื่อคืนที่น้องได้มาลัยอาจจะเป็นช่วงเตยล่านะคะ ชุดแบบนี้เนาะแล้วน้องก็ได้ถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลงทาง Facebook ฮักแพงวรัญญาภรณ์อีกเช่นเคยค่ะ ก็ได้ไปเห็นแล้วก็สิอ่านความตื้นตันนะคะ ความน่ารักของน้องฮักแพงให้ฟังที่บ่เคยลืมบุญคุณผู้ให้โอกาสนะคะ แล้วก็ผู้สนับสนุน หนูขอขอบพระคุณมาลัยจากพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านในบ้านฮักในไลฟ์สดด้วยนะคะ ที่คอยเชียร์คอยสนับสนุนหนูอยู่ตลอดอยู่ข้างๆหนูในทุกสถานการณ์หนูจะตั้งใจทำงานทำผลงานออกมาให้ดีที่สุด และจะพัฒนาตนเองนะคะ มาลัยจากหม่ามี้คนสวยหม่ามี้เอมมี่สวิตเซอร์แลนด์ มาลัยจากไลฟ์สด พ่อประภากรแม่พ่ออังกฤษ แม่นอร์เวย์ แล้วก็พ่อนิคมหนองบัว และพ่อพ่อแม่แม่ของหนูทุกท่านเลยค่ะ ขอบพระคุณพี่นุกเกอร์ พี่เก่งพี่ต้นหลิวมากๆเลยนะคะ ที่คอยหยิบจับช่วยน้อง ทั้งหน้าผม กลัวน้องจะทำไม่ได้พี่ๆก็คอยช่วยเหลือตลอด แล้วก็แท็กไปทางพี่ต้นหลิวแล้วก็คณสนันสมไพรนุกเกอร์คชากรขอบพระคุณแม่ปุ้ย และก็แม่ติ๋มนะคะ ที่ไลฟ์สดช่วยหามาลัยให้หนูในทุกๆวันจ้า แล้วก็ขอบคุณผู้บริหารบอโจเฮียหน่อยอะไรแบบนี้อีกเช่นเคย และบัดนี้พี่น้อง พ่อได้ไปเห็นแล้วเมื่อเนี่ย คือมีโอกาสเลื่อนไปเลื่อนมาไปเห็นทางโพสต์ของทางพี่ต้นหลิวได้มีการมื้อนี้เพิ่นไปกินข้าวเป็นมื้อพักผ่อนเห็นว่าไปกินข้าวไปล่องแพไปกินข้าวไปนั่งแพขออภัยค่ะไปนั่งแพกินข้าวแต่บัดที่นี่ก็เป็นช่วงที่กำลังกินข้าวแล้วพี่ต้นหลิวเนี่ยได้ถ่ายคลิปลง ดูไปดูมานะคะ ก็เป็นช่วงหนึ่งที่ทางคุณพ่อนะคะ ได้มีการน่าจะเป็นคุณพ่อนะคะนั่งอยู่ข้างๆน้องฮักแพง พูดถึงอดีตที่เคยไปหาเก็บขวดขายเอาขวดมาตัดซองตัดหยังออกให้ได้ราคาหลายเพิ่นก็อธิบายไปเนาะค่ะพี่น้องพอเราได้ไปเห็นเท่ากับ คิดเหมือนกันกับทาง FC หลายๆคนที่คิดว่าเด็กน้อยคนเนี้ยเนี่ยพี่น้อง จากเด็กเก็บขยะเก็บขวดขายกลับกลายมาเป็นได้มาลัยคืนละหลักหลายหมื่นเลย ถือว่าชีวิตพลิกผันไปเยอะมากๆในระยะเวลาแค่ไม่ถึงปีเหมือนที่สาวเนยเคยพูดไว้ เดี๋ยวจะขออนุญาตเปิดคลิปนี้ให้ดูสักนิดหน่อยนะคะ ประมาณ 1 นาที ส่วนใครอยากดูคลิปเต็มสามารถไปดูในทางช่อง YouTube ของพี่ต้นหลิวได้เลยนะคะ ต้องขออนุญาตสักนิดนึงนะคะสำหรับพี่ต้นหลิวที่มีคลิปดีๆมาให้เราได้เผยแพร่ต่อให้ FC ได้ดูกันค่ะ
เลี้ยงพ่อแม่แต่น้อย โม ให้พี่น้องเบิ่งไปน้ำแซ่บไปน้ำ
แต่พ่อตะกี้น้อย
มาเลือกกินหอมกัน
พ่อกับแม่ไปหาของเก่าของห้างมา เป็นในคลิปนี้ที่มาวันอาทิตย์
อืม
ไปกันมาได้มีดโกนอันหนึง
อืม
มีดรถที่สอนไหม
อืมเลี้ยงเราอีกแล้ว
ก็นั่งสีพลาสติกคือน้ำขังขวดเป๊ปซี่เห็นปะแต่ที่เกลือสีเงินน่ะเออสีออก
หนูชอบทำนะ
มันจะได้ราคาขึ้นมาอีกหน่อยนึง
อืม
แต่ถ้าบดสีออกแกะออกอาจจะได้10 บาท
อืม
แต่ถ้าแกะออกจะได้12ต่อโลนึงนะ
เก็บขวดขายบ่ของห้างบ่
ซื้อหาซื้อตามหมู่บ้านน่ะ
อืม
ซื้อทุกอย่างเลยในหมู่บ้าน
อืม
แต่ว่าดีได้เงินดี
รับซื้อของเก่าที่บ่ไปขายต่อบ่
แมน
อุ๊ยไม่รู้มาก่อนเลยไม่คิดว่าจะทำอาชีพนี้มาก่อนเนี่ยเออ
ว่า นี่แหละรถคันนี้แหละ
อืม
เออรถคันนี้แหละ
ฟ้าขำคุณ
สมบูรณ์สมบัติดีได้เลย
เออ คำคุณเนี่ยคะเนี่ย ฟ้าหาเงินจนว่ามีเนาะ ป้าดจากครอบครัวเคยเก็บขวดขายของห้างขายพี่น้อง จังไหนมาหอดมือนี่ มากินเขาอยู่น้ำข่อยอยู่นี่
คันแถวแถวบ้านๆอ่ะมันจะรู้จักดีค่ะเพราะว่า มักไปดูพร้อมไปแบบ
อืม
ไปเลยที่นี่ สมมติว่าเขามีลูกค้าประจำเนอะเมื่อไหร่เพิ่นก็จะเก็บไว้ให้เฮา
เออ
จะเก็บไว้ให้เฮา สมมติอาทิตย์หนึงหรือเฮาไปเราลองไกลเท่านั้นเพิ่นก็จะเอิ้นเอา
อืม
นายนายเตรียมมาได้ลูกมาเอาเออ
ทุกคนพอเห็นแล้วก็คือตื่นตันมากๆ นี่ก็คืออีกหนึ่งอย่าง อีกหนึ่งสิ่งที่น้องฮักแพงเคยทำและหลายคนยังไม่รู้ ผู้ใดฮู้แล้วก็ถึงกับอึ้งเลยค่ะพี่น้องบางคนก็ฮู้แล้วแต่ว่าบางคนก็ยังบ่ฮู้อย่างเช่นสาวเนยเอง เพิ่งรู้มาก่อนว่าน้องน่ะถึงขั้นเคยเก็บขวดขาย ถามว่าเก็บของห้างเก็บขวดขายมันก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ได้เงินดีคือกันนะคะ แต่ว่า มันก็มีอาชีพที่ดีกว่าคือนี่การเป็นศิลปิน ได้เงินเนี่ยคืนละหลักหมื่นก็ยังได้หลักพันก็ยังได้นะคะก็ถือว่า เป็นประสบการณ์ชีวิตของน้องกว่าสิผ่านมาได้เนาะค่ะก็เห็นแล้วว่าหลายๆคนอึ้งแล้วก็ ยิ่งได้ดูคลิปนี้ไปอ่านคอมเมนต์ของท่านพี่ต้นหลิวแห่งมีแต่คนว่าไม่แปลกที่เด็กคนนี้จะสู้และพัฒนาตัวเอง ทุกๆคนเนาะ บ่แม่นว่าแต่น้องฮักแพง ทุกๆคนมีความฝัน ทุกๆคนมีความกระตือรือร้นที่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น เชื่อว่าฮักแพงบ่ยอมเก็บขวดขายไปตลอดชีวิต และเชื่อว่าฮักแพงก็สิบ่ยอมอยู่จุดนี้ไปตลอดชีวิตในปัจจุบัน แม่นค่ะพี่น้อง น้องก็ต้องพัฒนาเจ้าของไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราไม่รู้แหละว่าเป้าหมายในชีวิตของน้องจริงๆ น้องจะอยากไปสูงสุดถึงจุดไหน แต่ว่าสิ่งที่น้องกำลังทำอยู่คือการพัฒนา น้องบ่อยู่แค่นี้แน่นอน การันตีเลยค่ะพี่น้อง จะสิไปอยู่ทางใดก็ตามแต่ แต่ว่าต้องพัฒนาตัวเองขึ้นดีกว่านี้แน่นอน จากการที่เราเห็นการพัฒนาของน้อง แล้วก็จากการสู้ดิ้นรนของน้องมาตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้ ก็ต้องว่าขอบคุณพ่อโจเลยจริงๆ ที่ดึงเด็กน้อยคนนี้มาเป็นผู้ให้ชีวิตใหม่ของเด็กน้อยคนนี้เลยก็ว่าได้ สำหรับหนุ่มโจ สำหรับพ่อโจยมนินทร์ ที่ให้โอกาสน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์นี่ได้เข้ามาเป็นศิลปินในสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลที่ผ่านมา แล้วก็ถึงย้ายมาอยู่วงที่ 2 สาวน้อยลำเพลินโชว์ อีกหนึ่งคนที่ลืมไม่ได้ก็คือพ่อโจนั่นแหละค่ะทุกคน เป็นคนที่ให้โอกาสน้องมาตลอด เป็นคนที่พลิกชีวิตให้น้องฮักแพงก็ว่าได้เนาะ แล้วก็ปัจจุบันเนี้ยก็จะมีเฮียหน่อย มีอะไรที่คอยสนับสนุนซัพพอร์ต แล้วก็มีพี่น้องอยู่ภายในวงที่คอยซัพพอร์ตน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ แล้วก็ทุกๆคน พ่อๆแม่ๆ FC สำคัญเลยค่ะพี่น้อง ก็คือพ่อๆแม่ๆ FC คันบ่มีพ่อๆแม่ๆ FC น้องสิเอามาลัยมาแต่ไสหลักหมื่น น้องสิเอากำลังใจมาแต่ไสที่คอยปกป้องน้องจากดราม่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง บอกตรงๆว่าถ้าไม่มี FC มาให้กำลังใจ ไม่มีหม่ามี้ ไม่มีพ่อ ไม่มีอะไรที่เป็นอยู่ต่างดงต่างแดน หรือว่าเป็นบ้านฮักมาซัพพอร์ตให้กำลังใจ เชื่อว่าน้องฮักแพงไม่มีวันมาถึงจุดนี้แน่นอน เพราะว่าคนเฮาก็ต้องมีคนซัพพอร์ตนะคะ สู้ไปนำเจ้าของก็สู้ได้อยู่ แต่ว่าถามว่าเรื่องเงินน่ะนะพี่น้อง กำลังใจที่แบบมาหลอกมาลัยจั่งซี้ก็สิได้ยากแหน่จักหน่อยนะคะ แต่ว่าดี โชคดีของน้องที่มีบ้านฮักที่เป็นบ้านฮักหลังเล็กๆ ที่รักน้องแล้วก็ให้กำลังใจน้องอยู่ตลอดมาค่ะ จั่งใดมื้อนี้ก็ฝากไว้นำสำหรับเรื่องราวของน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนำนะคะ